คือตอนเนี้ยอีกหนึ่งสิ่งที่ฉันสงสัยก็คือ ทำไม พวกร้านหมูกระทะ จะต้องตำส้มตำอร่อย นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อร้านว่าเจ๊ชูสาขาบางปะอิน ตำส้มตำอร่อยเหมือนกัน ฉันสั่งไปว่าเอาเผ็ดๆเลยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้แบบเผ็ดอะไรมากมายเวอร์วังเนาะ แต่ก็ตำอร่อยเหมือนกัน นี่จะชิมให้ดู เนี่ยค่ะ อื้อหือ คือปลาร้าคือปลาร้า ใครชอบกินปลาร้า love แน่นอน แต่นวลช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้อยากกินแต่ตำปลาร้า อื้อหือ มันหอมอร่อยมากอ่ะ นี่เป็นร้านหมูกระทะอีกร้านหนึ่งที่ นวลขอทดไว้เลยว่า ตำปลาร้าอร่อยมาก อร่อย แต่ร้านนี้จะออก รสชาติไปแบบว่า ออกหวานด้วย อืม น้ำจิ้มเขาก็ออกหวาน น่าจะเป็นรสชาติ signature ของเขา แต่ตำปลาร้าอร่อยค่ะ
ออกหวาน
ใครมากิน อย่าลืมสั่งเมนูตำปูปลาร้าหมูยอ หรือกุ้งสดกุ้งสุกอะไรก็ว่าไป แต่ต้องสั่ง ต้องสั่งเลยนะคะ